เอ่อนี่ครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ลงคลิปขายไม้นะครับ วันนี้จะเป็นการลงคลิปส่งไม้ครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีนิกซ์นะครับ เป็นเอ่ออันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นพี่น้องกับ ต้นเดียวกับของพี่ประมวลครับ คือที่ตั้งคู่กันอยู่ตรงเนี้ยครับ ตั้งคู่กันอยู่สองต้น แล้ว พี่ประมวลรับไปหนึ่งต้น อันนี้คือต้นคู่กันครับ ก็จะไปส่งที่กรุงเทพนะครับ ไปส่งที่กรุงเทพ นี่ก็จะเป็นเอ่อ ทองเนื้อเก้าครับ ยักษ์ญี่ปุ่นคอมแพค เอ่อส่วนต้นนู้นก็ จะเป็นทองเจ้าสัวครับ ทองเจ้าสัว ทองเจ้าสัว ครับ ส่วนต้นหลังนู่นเลยก็จะเป็น พิงค์รุ่งฤดีครับ ก็จะเป็นพิงค์รุ่งฤดี แล้วก็ยังเป็นดอกตูมๆอยู่ ส่วนอันนี้ก็คือเนี่ยครับ หงทอง สู้แดดดีมากครับ นี่นะครับอืม เป็น หงทอง ครับผม ฟีนิกซ์อันนี้ก็ นี่ครับ ไปส่ง ที่บ้านท่านลูกค้าครับ ทั้งหมดห้าต้น แล้วก็ อาจจะมี ปุ๋ยอีกห้าโล นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู คือจะไม่ได้ลงคลิปขายไม้ เพราะว่าพ่อค้าจะยุ่งไปส่งไม้ แล้วก็ แพ็คไม้อะไรอย่างเงี้ย ผมจะพามาดูเอ่อ เอ่อไม้ก็กำลัง สวยงามเลย อันนี้ก็จะเป็นเอกมงคลนะครับเนี่ยครับ ติดหมด ส่วนอันนี้ก็ดาวกระจายครับ ดาวกระจาย อันนี้ก็จะทำไว้ให้พี่บอย อันนี้ก็ติดหมดแล้วครับเนี่ยครับ ดาวกระจายติดทุกอันแล้ว นี่ก็ติดหมดแล้วครับ ส่วน อันนี้ อันนี้ก็ติดหมดแล้วครับ ปล่อยไว้มาแย่งน้ำเลี้ยงครับ อืม อืม อันนี้ก็ติดหมดแล้ว อันนี้คือของดีครับ ดำดีไหมครับ ดำเมี่ยมเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อันนี้ผมก็ใส่ดาวกระจายคอมแพคไว้ต้นหนึ่ง <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นรู้สึกจะเป็นอัปสรา ติดหมดแล้วล่ะ นี่ อันนี้ของสวยนะครับ ยังไม่เคยขึ้นทำต้นใหญ่เลยอันเนี้ย อันเนี้ยบราย ก็นี่ครับ อัปเดตซะหน่อย เพราะว่า เริ่มมา ขนาดนี้แล้ว นี่ครับ นี่ครับ เริ่มมาแล้ว ราชินีชุดแดง อุ้ย หน้าไม้จริงๆมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็ราชินีชุดแดงเหมือนกัน ดอกกำลัง ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ มันยัง อ๋อวันนี้ผมจะพามาดูว่าเหตุผลทำไม เราถึงต้องนำไม้จากเวียดนามเข้ามา อันนี้คือไม้เวียดนามนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำเลย เป็นไม้ตัวใหม่ ทำไมเราถึงต้องนำของเขาเข้ามา เพราะว่า คือคนเราอ่ะมัน บางสิ่งบางอย่างถ้าเรารู้ไม่จริงเราอย่าพูด เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะ เอาแค่ตัวรอดหรือเราจะขายของอย่างเดียวโดยการ เอ่อให้ความรู้ลูกค้าผิดๆนี่คือไม้เวียดนามอีกตัวนะครับ เห็นไหมครับ แดดจ้าเลย เนี่ยครับเพราะความสวยเพราะเราทำไม่ได้อย่างนี้ครับ เนี่ยครับ ใหม่ๆก็จะเหลืองเหลืองเลยนะครับ นี่ครับ แล้วนี่คืออะไรถ้าลูกค้าเห็นปุ๊บ ซาฟาโล นี่ครับนี่คือผลงานของไม้เวียดนามนะครับ นี่คือลูกของซาฟาโลครับ นะดอกเป็นซาฟาโลเลย แต่แต่ เอาข้อด้อยของซาฟาโล แก้ไขครับดอกคือซาฟาโล แต่สิ่งที่แก้ไขกลับมาก็คือเห็นไหมครับ ซาฟาโลจะเป็นใบเล็กๆใบเรียวๆ เห็นไหมครับ แต่ว่า อันเนี้ยใบเขาเห็นไหมครับ แล้วซาฟาโลกิ่งจะผอมแห้งคือจะเป็นไม้โตยากมาก อันนี้ก็คือสิ่งที่ทดแทนของแม่เขาครับคือรุ่นลูกนี่ครับดอกคือสวยมาก นี่นะครับ ดอกคือสวยมาก แล้วก็สิ่งที่ทดแทนก็คือกิ่งใบ ที่ข้อด้อยของแม่เขาก็คือตัวซาฟาโล ส่วนตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่ครับ พลอยอัมพันธ์ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็ยังไม่บาน อ่า อันนี้คือ Night Variety อ่า นี่ครับ Night Variety อ่า แล้วดอกพวกนี้ดกไหมดกครับเนี่ยครับ นี่ขนาดต้นเล็กๆนะครับ พวกนี้ ต้องขอเวลาหน่อยคือยังไม่ได้เสียบเลยยังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่ามันต้องเลี้ยงกิ่งก่อนครับเลี้ยงกิ่งให้มันได้ก่อน ก็เลยยังไม่ได้ทำนี่ครับ ผมถึงบอกว่า ทำไมไม้ไทยถึงถึงคนก็ถึงไม่เอาเอามาทำเพราะว่ามันก็จะวนเวียนวนเวียนก็คือ ลายลายชมพูชมพูลายลาย สีมันก็อยู่จะโทนนั้นนะครับแล้วก็ไม่มีความโดดเด่นไม่มีความจัด ของสี เนี่ยแหละครับ เหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องนำไม้เวียดนามเข้ามา คนไทยไม่ได้โง่ถึงขนาดว่า ขายออกไปแล้วเอาไม้ตัวเองซื้อไม้ตัวเองกลับเข้ามาแพงๆ คือบางสิ่งบางอย่างมันย้อนแย้งครับ คือบางครั้งต้องให้รายละเอียดถูกต้องครับ คือเวียดนามอ่ะเขาซื้อไม้เราไปอยู่จีนเขาซื้อไม้เราไปอยู่ มาเลเซียเขาซื้อไม้เราไปอยู่ แต่สิ่งที่เขาทำได้น่ะ คือการเขี่ยเกสร แต่เขาไม่ได้ เขี่ยอยู่กับที่หรือวนอยู่กับที่ครับ เขาไขว้ ไม้ไต้หวัน เวียดนามเวียดนามไทยไทยเวียดนามเวียดนามไต้หวันนี่เขาไขว้ไปไขว้มาครับเขาถึงได้ลูกไม้แปลกๆมา นี่คือเหตุผล เอ่อ ว่าแล้วก็ เดี๋ยวจะไม่มี อะไรเดี๋ยวมันจะสั้นเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรแบ่งผมเห็นแวบๆอยู่ อ้อนี่นี่นี่ปทุมทอง ปทุมทอง นี่ครับโอ้ยสวยมาก จริงๆมันสวยกว่านี้นะตอนมันบานแรกเนี่ยมันออกเหลืองทองเลย อันเนี้ย ต้นที่หนึ่งครับ ต้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งร้อยบาท อันนี้คือต้นที่สองครับ ปทุมทอง หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันครับทรงสูงก็หนึ่งร้อยบาทครับปทุมทองนะครับ โอ้ยแดดมันร้อนมากช่วงนี้ไม้ครับ ต้นเตี้ยต้นที่หนึ่งต้นสูงต้นที่สอง แล้วแบ่งไม้สักห้าหกต้น แล้วก็ เอา ดาวกระจายนะครับ มีอยู่ต้นเอาแบ่งต้นหนึ่ง นี่ครับดาวกระจาย ต้นที่สามครับหนึ่งร้อยบาท ต้นที่สามหนึ่งร้อยบาทนะครับดาวกระจาย เวลาแจ้งมาบอกชื่อมาด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อค้าจะขับไปส่งไม้แล้วพ่อค้าจะ จำไม่ได้ขอเป็นชื่อด้วยแล้วกันครับ อ๋อ นี่นี่ คอฟฟี่ คอฟฟี่นะครับ ต้นที่สี่หนึ่งร้อยบาทครับ ต้นที่สี่หนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็ นี่นี่ ต้นนี้ต้นใหญ่นะเนี่ย ส้มโลแกน หลงหลงหลงส้มโลแกน เอาแค่ร้อยเดียวครับ ส้มโลแกนถ้าอันนี้มันยาวไปหน่อยลูกค้าก็ตัดทดเอานะครับ ตัดช่วงเนี้ย ส้มโลแกนหนึ่งร้อยบาทครับ แล้วก็อันนี้คือ แดงอุดมทรัพย์ครับ อันนี้จะเป็นอีกไซส์หนึ่ง แต่โขดเต็มหมดแล้วนะ นี่ครับนี่ครับ แดงอุดมทรัพย์ครับ อ่า ร้อยหกสิบบาท ต้นที่ ที่ที่ที่หกครับ ต้นที่หกแดงอุดมทรัพย์ร้อยหกสิบบาท แค่นี้พอครับ เดี๋ยวพ่อค้าไม่เป็นอันขับรถ <laughs> ก็ น่าจะประมาณนี้ก่อนครับ โอ้ยร้อนมากเลย ก็กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับ อันนี้ก็ของพี่บุญนำเดี๋ยววันจันทร์ถอนส่งให้นะครับ คือ นี่ครับ ดอกรากสวยๆนะครับ แล้วก็ดอกมาทุกช่อเลยนะดอกมาทุกช่อ แต่ช่วงนี้อากาศร้อนมากครับผมบอกเลยว่า โอ้โหไม้ก็ทรมานมากครับ โอ้ย จะสองเดือนแล้วมั้งเนี่ยครับสองต้นเนี้ย โอ้ยผมก็ไม่รู้จะยังไง มันก็ออกดอกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วลูกค้าดูนะ ดู ไอ้ที่เม็ดตามหลังมาอีกยังเป็นกอเลยครับ ผมไม่รู้มันมันบ้าออกดอกอะไรของมันนักหนาเนี่ย ผมแล้วเหนื่อย <laughs> มันเลยคืออยากให้ใบมันยาวเร็วๆจะตายอยู่แล้ว มันก็ออกดอกอยู่นั่นแหละ โอ้ เหนื่อยเหนื่อย โอ้ยดอกมันออกร่วงไม่รู้จะร่วงยังไงครับดอกกองโอ้โหนะครับเป็นกองกองเลย มันก็ออกเรื่อยๆโอ้โหสุดทน ก็ นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามชวนชมน้องของขวัญ ก็วันนี้พ่อค้าก็ไม่ได้สะดวกพาเดินชม ไม้ในสวนลงคลิปไม้นะครับก็กราบขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พ่อค้าต้องขออนุญาตไปส่งไม้ ให้คุณป้า ทุกวันนี้ยังไม่รู้จักชื่อคุณป้าเลย รู้แต่ว่าลูกชายเขาชื่อป้องครับ ลูกชายเขาลูกชายป้าชื่อคุณป้องนะครับ แล้วก็ เคยมาสวนแล้วหนหนึ่งครับ เคยมาที่นี่แล้วหนหนึ่ง ก็ จะนำไม้ ไปส่งนะครับ คลิปนี้ถูกใจก็ กดถูกใจให้ชวนชมน้องของขวัญด้วยนะครับ คือเป็นแรงบันดาลใจในการทำไม้ สวยๆออกมานะครับ ก็ ฝากติดตามลูกไม้ใหม่ๆด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากๆครับ และอย่าลืมกดถูกใจให้ชวนชมน้องของขวัญด้วยนะครับ โอ้ร้อนมากเลยครับ สวัสดีครับ